สงสัยเศร้าแล้วพี่น้องบางช่วง ลุกขึ้นมากินได้แล้วแสดงว่าเศร้าแล้ว
นะ
เพิ่นได้กำลังใจดีเด้
กินน้ำบัว
ไข้แล้วบ่นี่
ใส่เกลือ
ไข้แล้วบ่นี่ไข้ไปไข้จักหน่อยไป
ใส่เกลือใส่งาใส่บัก
ฮะ
กินยาเข้าไปกับไข้แน่แต่ว่า
อ่า
เมื่อติดยาอีกก็เป็นหนาวสั่นเลย
แม่ล่ำเสียงท้องออก
แม่ขออุปกรณ์แน่จะฉีดให้
มันต้องใช้อุปกรณ์ด้วยเหรอ
อุปกรณ์น้ำแม่เลยฉีดยาให้
หนูล่ำเสียงท้องออกแล้ว
อยาก
โอ้ย รุ่นอยู่ไปเข้าห้องน้ำบ้านนี่ไปนั่งฟัง
เขาหัวแตกสวบสวบอยู่ทั้งหลัง
แนนบอกไอ้ตั้มว่าท่านว่าไอ้เขาบอกต้องล่ำดอกเพราะเสียงไอ้ตั้มแล้วก็บ่ไหวคือกัน แล้วหวังล่ำขึ้นแล้วเอ้าเป็นจังไหนก็เป็นกันนั่นว่า
เจ้าของแกสิไปอ้อยเห็นอย่างเนาะกับพอรับขึ้นรถ
เออ
เออ
จะไปอ้อย
มันบอกคือพ่อเฮ้ยแน่นั่นนั่นคือตะวามันเคยว่าเป็นจังซี่มันก็ว่าซุมื้อมันก็พอมันหอดยามมันก็เอยขึ้นนะ
เมาเอาก็
มันตกเข้ามามันเนี่ยทั้งอยากไอแม่มันอยากไอแต่ว่ามันเอาไม้ออกจากปากบ่ได้ นั่นก็อึมอึมอยู่นั่นบ่รอด เอาละเด้อสะดอกมื้อนี้
สิไข้จักหน่อยอยู่ดอกพี่น้องบางช่วง หน้าตาก็สดชื่น
อากาศมันเริ่มเย็นมันเลยคลายเครียด
ผมเมืองสามงานหมดนี้มั้ยนี่
ฮะ
ย้ำ11 โมงกับ6 โมงแลง
เออเนี่ยทำยังไงอ่ะ
เป็นขึ้นเวทีลำสิ่งงานลอยกระทง
มื้ออื่นน่ะนะ
ผู้ใดสิไปเบิ่งมานี่
ป้า เอามื้อนี้
เดี๋ยวไปนำบ่แอน
บอยแอนไป
ไป
รับ
แอนไป
คนละหม่อง
กรุงเทพแล้วก็ไประยอง
เองคนละปากเลย
เพราะว่า เทศกาลไง
มันเป็นนาเทศกาลเป็นมื้องาน
กลับมาวันที่ 9
วันที่ 9 อยู่บ้าน
แม่นอยู่ดอก
อยู่พลทองวันที่9ร้อยเอ็ด ระยองงานสุดท้ายระยอง
แต่วันที่ 10เดี๋ยวพ่อ กลับมานอน
เบิ่งเอาโหลดพี่น้อง
บ่ทันได้ไข้แต่ว่ามีแฮงลุกขึ้นมาเว้าได้นี่ ก็ถือว่าไข้แล้วพี่น้อง
โอ้
เพราะว่าตอนหัวค่ำนี่นอนซมเลย
เมื่อขอนแก่น
แต่พอซ้อมมาก็
เมื่อแอน
รู้สึกว่าจะดีขึ้นระดับหนึ่ง
มันคิง มันแบบว่าคิงฮอดเนาะ
ย้ำเว้นวันที่ 9
แต่ตอนนี้วัญพรแบบอาการบ่ไหวแล้ว
แต่ว่ามันจะ
วัญพรบ่ไหวแล้ว
พอาการบ่นั่นแล้ว
ขออภัยเด้อพี่น้องผู้ชมหน้าเวทีผู้รับชมไลฟ์สดนำก็ดี หนูเสียงท้องออก แต่ว่านั่นก็บ่ค่อยเสียงท้องออกจากเทื่อเด้อเนี่ยหนักแล้วหนักคักอยู่ นะคะ
เอาเขาแค่ฝาก
อากาศเริ่มเย็นพี่น้องเพราะมันก่อนสิแจ้ง เริ่มมีน้ำมูกที่แรกตอนหัวค่ำน่ะเจ็บคอซื่อๆแล้วก็มีไอแต่ว่าบ่มีไข้แต่ตอนนี้เริ่มมีน้ำมูก
ก็สั่ง
ก็เลยว่า
ต่างคนต่างไปนะคะวันนี้ไม่ได้ไปน้ำกันเลยบอสกับ
วางแผนวางแผนทุกมือ
อะ
ฟ้าสามงานมานี่แม่
ยังก่อน
เขาหึงข่อยไหม
เอา
เขาต้องวางแผนว่าเขาต้องไปหาข่อยว่าข่อยสิอยู่
เอากัน
เดี๋ยว
ตอนหนาผ่าได้ดิว่า
อ่ะแน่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 
ต้อหนาผ่าได้ดิ
แม่นเขาหึงอ้ายหรืออ้ายหวงเขา
อายต้อง เอออายถึงเขาตรงวางสิ
เออ เออเนาะ
หึงข่อย
เขาหึงอ้ายหรืออ้ายหวงเขา
เราบอกว่า เรามีไปหรอก
ยามข่อย ไปลำมันสิก็บ่ให้ข่อยนอนโรงแรมเด้
นี่
เออ
จ่ายครับหมอลำนะครับ
โอ้